อ้าว พอมีคน โอ้โห
เฮ้ยระวังระวังข้างบน มันยิงกันเองเหรอวะ
ล็อกเบสทำหน่อย ไว้ปะลง
สวย
ฝั่งไม่มีคนลงใช่ไหม
อยู่ไหน
ทางบ้านเลย
ฮะ
คนจะขึ้นชั้นสองซะหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอแล้ว
โอ้ยใครบังกูเนี่ยไอ้บิวโอ้โหเบส มาเหรอเบส
น็อก
หน่อยเบส
เอาไว้นะมึงก่อนก็ได้ไหม
มาดิ ตัวขาวขึ้นบ้านไปละ
บ้านไหนวะบ้านนี้เหรอ
ขึ้นตึกส้ม
กูลองวิ่งนะ
ตาลไม่รู้ส้มเห็นสองตัว โอ้โห
ตรงไหน
ตรงไหน
มาดิครับไว้2 เม็ดพอ
ตรงไหนอะ
ส้มเจ็บแล้ว ปั๊มยาอยู่ตอนนี้ น่าเสียดายถ้าเบิ้ลอีกสักเม็ดนึงเนี่ยได้น็อกแน่นอน ไอ้บิวตัดหน้ากู3 ครั้งแล้วนะ
<laughs>
เฮียนี่ เฮียอะไรชอบตัดหน้ากูเนี่ยฮะ แม่งหายไปเลยโหเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆกูก็ผิด
ตึกบนตึกบน
เฮ้ย คนราคา
เฮ้ย บ้านเรานี่
บ้าน อยู่ตรง นี้อยู่ตรงนี้
L L L
เห็นปะเบสยิงได้ปะ
ตรงไหน
มันส่องกูอยู่
มาแตกมาแตก
ฝั่งนี้ป่ะ เดี๋ยวมันอยู่ เรียบร้อยตาย
สวยเออ ลงข้างหลัง
ขอยาหน่อย
อ๋อปืนเอาเลย
ครับ เออ ไปโดด
กูโดดกูโดด ลองมาแล้ว
ไอ้เหี้ยชิดละชิดละ
โอ้โห
ยุ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเล็งมาเล็งมาเล็งมา
ไม่ได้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 
โอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
เฮ้ยแบ็ค
เอ้า
มามา
หัวระเบิด
เฮ้ยมีคน
ไอ้สัตว์แม่งยิงโง่
โอ้โห
ตา
<laughs>
sorry เพื่อน
แม่นมากเพื่อน
ไอ้เหี้ยจังหวะนั้นกูแพ้มันได้ไงกูยิงมันก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
ตีมันเลย
เข้าทุกเม็ดเลยโผล่ไปโดนเลยแม่งไอ้ไปถึงก่อน มันลงล่างมีลงล่างด้วย
ไหน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างล่างใต้ตีนเหรอ ลงเลยไหมโดดแม่งเลยปะ ไม่ทันละ นั่นไง
ตามมาแล้วเหรอ
อยู่
น็อก
สวย
สวยสวย หมดยัง
ยังไม่รู้ บิวบิวบิว
สองตัวลงสองตัว สวย
<laughs> มุมเดิม <laughs> มุมเดิมเป๊ะ
ตายปะตายไหม สวย เฮ้ย
ลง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 
ไปแล้วมุมเดิมเป๊ะ
อืม เข้าบ้านเข้าบ้านระเบิดมีอยู่วะ
เอาไหมอ่ะกูให้มึงเลย
เออ
อันนี้นี่
เบนนะ
แล้วกูคุ้มกันให้เพื่อน
เออ เดี๋ยวกู ฟังเสียงอะ เฮ้ยไม่เข้า
คลิกเหรอ
อ้าว ระเบิดกูมีลูกเดียวด้วย
นี่ไงเฮ้ยตายวะ
ห้องได้เบส
ห้องซ้ายห้องซ้าย
ให้ขึ้นนะ
วิว
โอ้ระเบิดระเบิดเบสระเบิดเลยเร็วลงมาลงมาลงมา
โอ้ยเหี้ยกูกันระเบิดให้มึงไอ้บิวมึงรอดไปไอ้สัตว์เอ้ย
เหรอ เฮียชุบเฮ้ยมันมามันมามันมา
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไม่ตายมันไม่ตาย
มึงตายตาย
ไอ้เหี้ยเล็ดเดียว
กูลากแล้วนะ
โอ้นิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหกูลากขวาแล้วก็ลากซ้ายต่อเหี้ย
เออ
มันไม่ตายเหี้ยเอ้ย
หกตัวเอ้ย สี่ตัว สี่ตัวเท่านั้น
คาสิโนหมดเลยมั้งเนี่ย
สี่ตัวเท่านั้น
ตอกตี้เป๊ะ
สองเหรอ
ซ้ายมือมี
มีเป้าหมายเดียวกัน
ก่อนแค่นั้นแหละ
เอ้ยได้
สี่
แล้ว
หกหนึ่งสองสี่
ไปถึงก่อน
ผมไม่ใช่เราอ่ะ เฮ้ยเรานี่แหละ
เรา
กูถึง
เอ้ยมีตัวหนึ่งทางซ้ายมือจะถึงแล้วอ่ะเอาไงจะลงไหม
เรา
ลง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 
ถึงเราเราได้เรา
กูถึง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 
จะได้
ใส่กันนะ
โอ้ยไม่ตาย
มันอยู่ไหน
ตัวแข็งมาก
อยู่นี่ ตัวนี้เกือบน็อก พอเลย ไม่เข้าหัววะอุ้ย เฮ้ย บ้างเรื่องคืออะไรมีเหรอ
คิวบิดใหม่
ฮะ
ตอนนั้นมันไม่มีหน้าต่างนะเว้ย
กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยมันมีเพจมีแรงเข้าหันตัวหนึ่งแม่นแม่นแม่น
นี่เหรอ อ๋อโอเค
มันเคลียร์กันแล้วว่ะใจเย็น
เฮ้ย
ยัง
มาแล้วมาแล้วตึกตึกตึกไอ้อันนี้อะไรวะไอ้
อะไร
ข้างๆปั๊มวิ่งมาปั๊มวิ่งมา
ฮะ โอเค เข้ายัง
เฮ้ยนี่ไงเห็นแล้ว เรียบร้อย
สวย
ตายปะ
ตัวเดียวตัวเดียว
ตาย
โอเค
อ้าวทำไมเงียบจังวะ
ข้างล่างเหรอ
ตัวนี้นี่
มันยิงไหมเนี่ย
ซ้าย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 มือ เอาคุณผมเลย
เอ๊ะว่าเหรอ
ไม่อยู่ไหน
ที่ไหนวะ
โอ้ย
เอ้าไม่นอกเฉยเหรอ
ไม่น็อกไอ้เนี่ย
กูยิงโดนเมื่อกี้ มีไหมระเบิด
หมดแล้วอ่ะ
กูมีแค่แฟลชวะ
ไปก็ได้จะได้ลงไปซ้าย
เดี๋ยวล็อกให้ มาแล้วมาแล้ว น็อก
ไป เอ๊ะ มาชุดยัง
วิ่ง ตรงนี้นี่ตรงนี้ ถอยแล้วถอยแล้ว
หลังตึกหลังตึก
ไปทางไหนวะ
หลังตึกป้า
สวยสวย เอาซ้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ๊ะมีอีก เดี๋ยวนะ
ตึกฟ้ามั้งพี่มิ้น
ถือฟ้าถือฟ้าถือฟ้า
พระ
วัดแม่งเลยป่ะล่ะพี่
ข้างบนวะ
หมดเลย
ไปดิปะ รอพี่รอหน่อยรอหน่อย
มันเหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหม
กูมีแฟลชนะชั้นสาม เฮ้ยเฮียให้ตก
เดี๋ยว รอให้เดี๋ยวรอนี่ให้
เห็นนะ
แฟลชไปแล้วไป เดี๋ยว ชั้นสามเคลียร์ใช่ปะ
เคลียร์เคลียร์
ลงข้างล่างตัว
ชั้นสี่
เฮ้ย
ยัง
ระวัง
ขึ้นมามาตามมา
ชั้นสี่มั้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถอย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 
เฮ้ย
ขึ้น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 มาเร็วขึ้นมาเร็ว
เอาพี่มิ้นอยู่ไหนอ่ะ
คนอดเล่นหนึ่งคน
ดีจังหวะกูเปิดงาน
ตอนแรก นึกว่ามัน นึกว่าจะเล่นง่ายๆสิ ปิดมันชิวๆเลย
ก็เห็นขึ้นไปนึกว่าจะขึ้นไปกันหมด พอขึ้นไปจริงๆอ้าวหายสองคนหาย
เนี่ย
ไอ้กูก็เลย
นึก นึกว่าชั้น
กูนึกว่ามากันสามนะเมื่อกี้กูก็เลยแบบปั๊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 บขึ้นไปเลย
ใช่
นึกว่าชั้นบนสุดแล้วเมื่อกี้ก็เลย
ชั้นบนสุดอะไรผมก็บอกอยู่ว่าชั้นสาม
ไม่นึกว่า ขึ้นชั้นบนสุดแล้ว
บันไดยังเหลืออยู่เลย
เอาไม่รถเหรอ
แล้วเข้าไปผิดชั้นแล้วเข้าไปชั้นสองนะครับ แล้วก็เผลอโดดลงรูนะ
ชั้นสองไม่มีทางขึ้น มีชั้นสามกับชั้นสี่ ชั้นสามกับชั้นห้าดิสองสาม สามห้าเออ สองกับสี่ปิด นี่กูลืมเก็บคูณหกมา ช่างแม่งแล้วกันคูณสี่เนี่ย
ว่า
ไปแม่งเลย อุ้ยชีวิตคันนี้ดีกว่าพี่
ไป
คันนี้
ทิ้งไป ไอ้
ก็ตีนเหรอ
ไอ้
โอ้ยเอ้ยขับไปได้แล้ว มันไม่มีหลังคาโอ้ยไปก็ตายเนี่ย เข้าใจไหมเนี่ยฮะมันไปเนี่ยมันก็ตายมันไม่มีหลังคาเนี่ยฮะเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยฮะ
<laughs>
ไปหารถใหม่เลยเนี่ย
ไอ้โดน ไม่แรง
วงไกลด้วย ร้อย
โอ้ยนิดเดียวเอง
โอ้โห ยิงทำไมเนี่ย
ไม่โดน
โดนเมื่อกี้เห็นจังเลย อย่ามาแถ เนี่ยเห็นยิงอยู่
โดน
เล่นไหนวะ
แถกลางวงว่าบ้านนี้ก่อนไหม
เออ
หรือจะเอาตรงนี้ที่เรา ใต้สะพานอ่ะ
ไปใต้สะพานก็ได้ ดีกว่า เฮ้ย อยู่บนหัวกูมีคนว่ะ แบ็ค เข้ายากเข้ายาก
โอเคกำลังไป เอาได้ใช่ปะ
เข้ายากเข้ายาก ตรงนี้มี
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้มี
บ้านบนนี้ไหมล่ะ
ตรงนี้มี
มีไหมเบส
แล้วก็ตรงนี้มีไป
บ้านนี้ไหมมาส้มมาส้ม
เดี๋ยวกูไปหา โอเค
มีคนไหมเนี่ยที่ส่องเลย
ไม่เปิด ไอ้รถ buggy จอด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 
เอาละเอาละ
เหี้ย
ไม่มี กอสองเหลือตรงนี้พี่ ระเบิดเลยฟาร์มแล้ว
แต่เกือบขีดเมื่อกี้
buggy เป็น buggy drop หรือเปล่า
กลางเมืองนี้เหรอวะ
เมื่อกี้เข้าไปกลางดงเลย
ว่าเราจะขับรถไปยิงมาเลย
ไม่ได้วะไป ใจเย็น
ได้เหรอ
วงอะจะมาหาเรา
เอาเหรอ
เออ
คือต้องเรามองไม่
ออกไปยิงออกไปยืนยิงนอกก็ได้บนเขา
หลังก็มีว่ะ รถความ
ใกล้ๆเหรอ หลังไหนวะ
บ้านนี้
หลังนี้หลังนี้ เฮ้ยแม่งปลายปืนโผล่เนี่ยโอ้โหเลือดโผล่ในแขนตรงนี้ นัดเดียวหน้าเล็งมาก เนี่ย เนี่ยตรงนี้ใครยิงได้เนี่ย
มองไม่เห็น
sniper ขอทีเนี่ยมายืนตรงนี้มายืนนี่เห็น ได้แขนปะ
ไม่ยิงเหรอ
มันไม่ใช่ snipe เห็นปะ mark เลย
โอ้ยเจ็บ
ใช่
ลงมาลงมาลงมา
ขอทิศหน่อย
อ๋อ
ไม่ชาร์จบ้านนั่นแหละ
ทางมา
ชาร์จบ้านนั่นแหละ แม่งก็ติด นิ้ว
พวกเบฟมึงบ่ลงเพื่อก็ได้นะโอจี
เพื่อ
ลูกกระสุนแม่งลงตามเป้า
อันนี้ แป๊กฝั่งไหนวะ
ไปอยู่
แน่ๆฝั่ง
เฮ้ยซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาบนเขามา
รถมา รถมาเขา
บนเขามา มาแล้วมาแล้ว มันจอดมันจอดมันจอด เพชรรับนะ
เอาละ
บอดฝั่งโน้นเนี่ยมันยิงมาทางนี้
หลังเนินเราแน่เลย
เนี่ยหลังเนินใกล้ๆเลยเนี่ย มันไม่ออกอ่ะ ถ้าไปตอดข้างล่างฝั่งนู้นให้มันหันมาหาเราอะ
เมื่อผมตุยวงก็โคตรสวยเลยครับ <chuckles>
ตรงนี้เหรอ
เอ้ยถามสนใจทางนี้หน่อยทางนี้หันมาทางนี้ มันยิงบ้านกูหน่อย
ไปแล้ว
ไม่เจอ
มันรออยู่อะ
ใช่
มีรูแน่เลย ไม่เป็น
ไม่เห็นไม่เห็นกูไม่เห็น
ว่ามันขับไปแล้ววะ
ไม่
ไม่ไม่ไม่จอดเลย
ไปเช็คไหมล่ะ
ใช่
เราไปเช็คไหมสามคน
รอรอรอ รอไหม
รอเหรอ
เช็ค
รอรอรอ
เช็คซ้ายเหรอ
แต่ว่าตรงเราไม่มีตรงเรามีแค่มันนะถ้าเราเช็คเนี่ยเราก็รอยิงฝั่งนู้นเลยนะ
เอ้ยไอ้แบ็คเล็งไปมุมเดิมที่เมื่อกี้เหมือนแวบๆว่ะ
รถมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าจะเช็คก็ต้องเดินซ้าย
ใช่
เอาเลยอะถ้าเอาเลยอะ
ไปรถมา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 
มา
มาใส่หลัง
โบกแม่ม
รับก่อนรับก่อนรับก่อนรับ
นี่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 มันจอด
เอาดิ
จอดแล้วจอดแล้วนี่
ไปเลย ร้อยตาย
สวย
นะ
เช็คหลังปะ
ไป
เช็คหลังมา
มาเช็ค
ไปไปไปเดี๋ยวจะยิงรอทางนี้ให้
ไงนี่ไงของอยู่ฝั่งนู้น
ขวานู่นเลย
แม็กมาอยู่ฝั่งนู้น ใช่ใช่ ระวังรถ
เฮ้ยมี
ไม่ไม่ไม่ผมแฟด
อ๋ออ๋อ
รอให้
เฮ้ยยังไง
รอเลย
เฮ้ยนู่นนู่นบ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 น
เขา
มาฝั่งนู้น
โอ้ยเชี่ยบ้านนี้ตีโคตรยากเลย บ้านนี้มุมกันมุมดักโคตรเยอะ
ไกลเกิน
นี่ไปการฝั่งหน้าเลยพี่เปิดรถมา อยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่ น่ายังเข้าไม่ได้เพราะติดบ้าน
ไปนะไปนะ
ติดบ้านล่างอยู่
แล้วทำไมตอนกูตายพวกมึงมันกันจังวะเนี่ย
วงบีบ อุ้ยวงบีบออกว่ะเฮ้ยใต้สะพานไหม ใต้สะพานนะ
มาดิสวยนะ
ไปเดี๋ยววะ
ใต้สะพานเดินมาปะ
กูเอาบักกี้ไปนะ
ใช่พี่มิ้นเอารถมา
แต่ว่าถ้าทิ้งไว้คนหนึ่งเอารถไว้ได้ปะแบบฉีกสองมุมอะ
เนียนเหรอเนียนเข้าเหรอ
ตรงไหนวะ
ก็ไม่เชิงเนียนเข้าแต่ว่าจะได้มุมเพิ่มไง
อ๋อมุมฝั่งนี้นะ
เสนอ มาร์กหนึ่งมาร์กหนึ่งแล้วก็
พี่มิ้นไปเลย
แต่ว่ามึงต้องมีรถนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดินวิ่งได้ สโมกกู7 ลูก
เฮ้ยรถมัน เฮ้ย มันจอดปะ มันจอดหลังหมู่บ้านมึง
อะไรนี่
จอดเหรอ
รถแรงรถแรงใช่รถแรง
อยู่ตรงมาร์กหนึ่งเลยบิว
พี่วินมียาน้ำไหมครับขอหน่อย
มี
เฮ้ยพวกมึงยิงมาฝั่งพวกกูได้ปะล่อไว้
เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
อยู่ตรง mark หนึ่งเลยแค่ยิงกดเขาเฉย
เยอะเยอะ นี่เยอะเอาอีกน้ำอีกที มีเยอะ
มี2ตัว
ลงเนินเนี่ยนะ
ให้ยิงแบบไหนแบบ
แบบกดเนินให้มันหันไปหาให้มันหันไปหาพวกมึงอ่ะกูจะได้หลอยหลังมันได้
กูเก็บเสียงอะไรเดี๋ยวกูถอดเก็บเสียงก่อน พี่นอก
ไม่ไปไหน
มันมันมีสองตัวใช่ปะ
ตายเหรอ
อยู่มึง แบ็ค
เฮ้ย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 
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
เฮ้ยขาขาขา
ไหนวะ
ไอ้เจ้ย ลอกขาแล้วค่ะสโมก
ใช่ปะ
ได้นะ
มีคนทิ้งรถไว้ให้แบ็คโคตรจิ๋ว
มีมอไซค์อยู่
รถบักไอ้นั่นไงที่มันมา
ใช่ใช่ ล่างเนินฝั่งนู้นละ
พี่วินเราต้องขยับรถใหม่
ขยับรถใหม่นะ
โอเค ระวังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย airdrop ลงข้างหลัง
ใช่ มันวิ่งแล้วเหรอ
ไหนวะ
อยู่นี่
90นะ
สามตัว สามสอง
ไหนวะกองอยู่ไหน
เฮ้ยเอาตัวฟรีนิ่งๆสวย
สวยไหม
รีบรีบรีบซ้ำซ้ำมันจะสโมก
มาข้างไหน
ตายหมด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
เฮ้ยเกินปุยมุย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
อุ้ยหลุด
เอาไอ้แบ็ค
กูหลุดโอ้ย
สองตัว
<chuckles> โคตรเหี้ย
นี่ตัวนึง
โคตรเหี้ยเลย
โอ้ ดันหลุดซะได้โคตรเสียดายเลย ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ยังเหลือเพื่อนๆของผมอยู่นะครับ เพื่อนๆของผมก็สามารถคว้าที่1มาได้นะ ก็ แถมยังเป็นมุมที่เราได้เปรียบด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็เจ็บอะไรหมดนะทั้งโดนวงทั้งโดนระเบิดนะครับผม เพื่อนๆของผมก็เรียบร้อยเลย สามารถคว้าที่1มาได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ที่ผมไม่ได้อัดตอนสุดท้ายไว้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราก็คว้าที่1มาได้ก็ถือว่าจบสวยนะครับผม ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ